ทำไมคนน้อยจัง
รอนานแล้ว สินะ
นั้นสินะคะ
ก็อย่างที่เห็นล่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ คนข้อเลยน้อย
แย่จังเลย
นะคะ
จะว่ายังดีนานา
เอาเป็นว่า ลองคิดว่าหนูเป็นอัศวินแล้วกันนะ
แล้วต้องสู้กับปีศาจที่เรียกว่านี่
นี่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 
หนูพยายามสู้กับมัน แต่ทว่า หนูก็ต้องพ่ายแพ้และพบว่า
ยังมีอีกหลายตัว
บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถ สินเชื่อส่วนบุคคล และอื่นๆจิปาถะ
นี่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 
สุดท้ายก็โดนระเบิดกองหนี้
เดี๋ยวสิคะ
ทำไม ในอิมเมจพี่ถึงเป็นหนูโป๊อุละ
เอานะเอานะข้อเห็นมาแต่เด็กแล้วมี
ใจร้ายชะมัดเดี๋ยวหนูก็โป๊กับคนฟังหรอก
ยิ่งตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
บัตรเครดิตพุ่งไปหลักล้านแล้วไม่นับการเพิ่มของหนี้บ้าน จาก SM ไป NPL
ความบรรลัยเศรษฐกิจครั้งนี้ไม่ใช่จากภาคธุรกิจ แต่เป็นประชาชนขาดกำลังทรัพย์ เป็นพีระมิดหัวคว่ำที่รอการหัก
นึกว่าปืนใหญ่นิวอัมอัสตอง ที่รอการหักสินะคะ เชอ
เฮ้อเฮ้อแอบทะลึงนะ น้องใครจะเนี่ย
ถ้าไม่เปลี่ยนโครงสร้างก็รอวันที่ระบบพังเท่านั้น
พี่เองก็ไม่หวังอะไรกับรัฐบาลและแบงก์ชาติที่ยังจมในกองชนชั้นตัวเองหรอก เพราะสุดท้าย คนพวกนี้ก็เป็นแค่สวะที่ทำให้ประชาชน ต้องเจอปัญหาแบบไม่สำนึกอยู่ดี
จริงๆ แล้วสิ่งที่ประชาชนทุกวันนี้ต้องเจอ ไม่ใช่แค่หนี้แต่ยังมีค่าครองชีพ ข้าวของแพงขึ้นจากปัจจัยวัตถุดิบ มิหนำซ้ำยังขึ้นอัตราดอกเบี้ย อย่าลืมว่าดอกเบี้ยหักทุกวันทุกวัน ยอดหนี้ก็บอกทุกวันทุกวัน คนที่ไม่คิด ก็ไม่รู้ว่าตนต้องจากเวลานานขึ้นเมื่อหมดโปรการคิดหนี้ธนาคาร จำนวนธนาคารก็ไม่เพิ่ม ธนาคารปล่อยอัตราฝากกู้แบบนัดหมายกันทั่วหน้าไม่มีการแข่งขันแต่ประการใด มองจีนมองเวียดนามค่าไปไม่เกิด3 บาท ค่าน้ำมันก็เอานอกประเทศอ้างอิง มิหนำซ้ำ มาตรฐานยูโรชนิดพิเศษแบบไทยเพิ่มที่ทำให้เอาน้ำมันนอกเข้ามาแข่งไม่ได้ ถึงเวลาหรือยังที่จะไล่ชนชั้นนำทั้งหมดออกจากประเทศนี้